เขาจะมาตามหา รักแท้เจอหรือไม่ ชมกันให้จบนะพี่น้อง
ไป เฮ้ย สารวัตรเองว่ะ โน่ย ไปไหนแล้ว
นางสาวดำดงออกมาเจอพอดี
ผมผมผมอยู่เฉยผมอยู่เฉยเจอสาระอยู่เฉยผมอยู่เฉย นิ่งไว้นะพระองค์
โอจีโกวา อา อี ไอ โอ ยู
ทุกคนต้องนิ่งครับ ไม่งั้นตายครับ
โกชีโกวา อา อี ไอ โอ ยู แมงแมงแมง
ดูถูกคนครับ
แมงเกาะตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่อย่าขยับนะ โอชีโก วา อา อี ไอ โอ
นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ครับ
เอ้า ก็ให้มึงตายก่อนไงกู
หยุด ไป โอเค
คนดูก็บ้าที่เล่นกับมึง เออ
เอาเน้นผ้าเหลืองไปไหนน่ะ
เขาเขาโกนหัวเตรียมบวชเตรียมบวช
อะไร
เตรียมบวชหน้าไฟให้มึง
เอาไอ้ฮานี่แม่งจะเอาชุด
มึงเอาหัวออกกูฟังไม่รู้เรื่อง พ่อหันมาดิพ่อ พ่อหันมาดิ จ๋า
ดูมันเดินมาตั้งไกล
ใครฮะ หนูเหรอ
ทีหลังมึงโอนให้กูด้วยนะ
เฮ้ยเอา เอาหายต้องหัวเหม็นเหม็น
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจจากพี่น้องครับ
เอามือหัว
แม่ค้าคนนี้ต้องเป็นแม่ค้าขายผักแน่เลยมึงเชื่อไหม อุ้ย น้องนุ่นน้องนุ่น อะไร อืมอืม
พี่ไปตามคนขายหมูมาให้ฉันนะ
อย่า อย่าเอาไปตู้พัดลม กินอืมไม่ใช่หมายโอ้ย ไป
ว่าก็ไม่ดมดิ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหม็นเป็นประเด็กยังไง
รับรางวัลข้างซ้ายหนึ่งเวทีครับ
ดำดง
ใครครับ ห่วงละออนะครับ
แหม
พี่ปอ
ต้มไหม
ได้ได้ครับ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 
ให้
ต้มดู
ตะกร้อตะกร้อ
ต้ม ต้มดู เอ็ม
มาครับ แหม่ของกินล้วนๆเลยฉากนี้ตังตึงไม่มีมามั่งเลย ขอบคุณมากครับของกินก็เอาครับ
แม่ที่หลังไอ้พวกหน่อไม้ฝรั่งฉันกินไม่เป็นดอกกินเป็นแต่ผักเสียม ไอ้พวกกลุ่มดองนั่นนะอย่างนั้นแหละ
ขอบคุณครับ
ที่ที่คิดยี่สิบเดินลิงถ่ายก็ดำดง
ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากไม่อยากดึง มันติดมือนะ โอ๊ย เอาไหม
เออ ไม่เอาลิงไม่ชอบกลิ่นเดียวกันกับปี
เอาด้วยนะ เอาด้วยนะ
อืมกินเหมือนคุ้นเคยว่ะ เหมือนปลาหมึก เหมือนกูเคยกินปลาหมึกเลย ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่ว่าให้กับน้องนุ่นนะครับ น้องนุ่นดำดง
ครับ ไม่เคยซ้ำในถุงเท้าพี่นนท์ ไม่เหมือนกันสักวัน
บิว บ้าน
ขอบคุณมากนะครับ
ปลาหมึกล่างล่างนี่ไม่ล่างเลยเลย มีกลิ่น น้องน้องโน
น้องนุ น้องนุเขาเรียก น้องนุ่นไปข้างในด้วย
เฮ้ยไปรับรางวัลตรงนี้นะคะ
โอ้
นี่เลยค่ะ นี่ระวังน้องตรงนี้นะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ไม่
แล้วแล้วเติ้ลรับรางวัลตรงไหนอะ
อืมมันนี่ มันเนี่ย
ครับเติ้ล ฮะ อะไรอะเอ้า อ๋อ อะไร เอ่อ รถรถใช่ไหมแล้วมึงให้กูไม่บอกว่าอะไร
รถ
รถ รถนะครับทะเบียนสามทอผู้เท่ารอจุฬาห้าสองสี่หนึ่งขยับด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ล้อท่านหายไปข้างแล้ว
ครับขอบคุณค่ะ
เอา
ไปดูครับรีบไปดูที่รถท่านเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ย้ำนะครับรถทะเบียนสามทอผู้เท่ารอจุฬา
โอเคขอบคุณครับ
ห้าสองสี่หนึ่งจังหวัดอะไรไม่รู้นะครับลองไปดูกันครับ
เอาไปอีกอันหนึ่งเพราะลิงกินแต่กล้วย
ผมชอบกินเองไง
กินเลไม่เป็นหรอกกล้วยก็เขาเกียบกินได้อยู่
อะไรเป็นอะไร
อ้าย
เป็นอะไร
มันเงียบมันเงียบ
ก็เงียบมั่งก็ได้
โอ้ ขอบคุณเด้อทางนั้นถ่ายดำดง
เออ
แม่จ้างร้อยหนึ่งถ่ายฉันจะบังหรอก
มีมีเขาไม่มาติดต่อเดี๋ยวเขาถ่าย
มาเร็วๆเป็นหน้ามาให้ฉันเด้อ แม่บอกแบตกูหมด
เดี๋ยวเขาถ่ายไปลงไอ้นี่สัตว์โลกน่ารักรอแป๊บนึง
ช่วยหน่อย
ทำไมอ่ะ
มาช่วยหน่อย
ไปไปช่วยเขาหน่อย
ไอ้จุดตรงนี้ไม่ได้เลย บ๊ายบาย
เออ พี่นุ แกก็ได้ปลาหมึกเหมือนกันเหรอ
ฮะ
ได้ปลาหมึกเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ปลาหมึก
ฮะ
ไม่ใช่กินปลาหมึก
กินอะไร อ๋อกินชุดได้ไม่ค่อยได้ซักอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เล่นฝนตกตลอด
เออ
เออจะเดินชวนกันครับ
เขาพากันไปหยอดเหรียญซักกันบ่อยๆ
ไป วิ่งสองตัวไปกองตรงนู้นแล้วขมิบปากซะ
มีคนชื่อกระตูด
คนนี้แหละ
เป็นเป็น
ที่
เด็กวัยรุ่นแบบเด็กแว้นเหรอ
ทำไมคะ
ใส่เกงรุดตูด
อุ้ยอุ้ยพูดว่าหลุดตูดว่ะ เขามองอะไรวะ
ก็มองตูดก็อ้าว ไม่มองตูดเขาทำไมนะนุ
เออก็ไม่
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือว่าแบบ เราอะ อยู่แถวนี้
นี่ให้ให้เกียรติแค่รูปร่างอย่าให้เกียรติเสียงได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมาเด้อกลับป่าก่อน
เดี๋ยว
เมื่อ
นั่งก่อน
เมื่อทำไมกู
เออไม่ไม่เป็นไรหรอก
เสียงสองเสียงสาม
เออพูดไปเถอะใครเกลียดก็ไม่เป็นไรผมชอบ
โว้ยโว้ยโว้ย
เบื่อพวกสมรูดี
อีบัว คือว่าคือบ้านเราอะออกมาตามหาแฟน พอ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 มีเวลาว่างไหม
คือคุณมีแฟนใช่ไหม
นี่
แล้วมาตามหาในป่าเนี่ยนะ
ก็เขาก็อยู่แถวนี้ซะเลยมั้งนะ
เออแล้วแฟนของคุณเนี่ยเขามีรูปร่างหน้าตาเป็นไงผมจะได้ช่วยหาได้นะ
หาได้แน่ๆเลยล่ะ เขาหล่อมาก คือเขาจะสูงสูงนะ สูงสูง ขาวขาว
โอ้ยกูดำหมดสิ
ตัวไม่ตัวไม่อ้วน ตัวไม่อ้วนนะหุ่นเขาดีมาก เฮ้ย ทีเนี้ยไอ้ที่แบบว่าเป็นแบบว่าไม่ไม่เหมือนใครเลยนะเธอ ไม่เหมือนใครเลยคือ
ภาษาอะไร ไม่เหม็น
ตาเขาน่ะ ตาเขาตีบเลยเนี่ย ตาเขาตีบเลยเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อะไร
อะไรอ่ะ
ปังห้อย
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อะไร
เขาชอบโดนแม่ด่า
อืมเขาเป็นประจำอยู่แล้วหรือเปล่าอันนั้นน่ะ
ทำเอาไว้ทำตัวให้ชินไว้เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยแกก็โดนด่าเหมือนเขา กันทุกคู่เลย
ขอบคุณครับ
ไอ้คนว่างๆก็ไม่ให้
เขาอยากให้ใครเขาก็ให้
ของใครอ่ะ
ตัวอะไรติดหนามึงน่ะ
ขอบคุณครับ
ไหนน้อง
เต็มเลยน่ะ
กระดาษเช็ด
กูบอกแล้วไงว่าอย่าไปทำเขาอย่างนั้น
ขอบคุณครับ
เออดูถั่วน่ะเป็นสีดำๆนั่นน่ะ
นุ่นนุ่น
ขนขน
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณแม่ ขอให้
ขอบคุณแม่แป้งนะ
พระพุทธพระธรรม
แม่แม่
แม่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
จ๋า แม่เขาบอกว่า เอาไม่มาดิให้แม่พูดเองว่าไม่อยากพูดอะ แม่บอกแม่แม่พูดว่าอะไรแม่เป็นพูดว่าอะไรเมื่อกี้อะ อ่ะแม่
อาสิงสอนลูก
อืม รู้สึกว่าเป็นโรคพุ่มพวงว่ะ
โรคอะไรโรคพุ่มพวง
อาการอาการไม่ค่อยดี
ยังไงอะ
อาการมันเหมือนจะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึง
นิ่ง <laughs> นิ่ง
คนเรา อาการอาการเฉยๆมันมันมันไม่สบายวะ
อ๋อ
คุณคะ ขอคุยกับผู้ชายก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยคุยกัน คือแบบว่าเรามาตามหาแฟนนะ เธอเธอถ้าเราหันไปอะเธอจะจำเราได้ไหม
รำคาญวะ
ก็
ขายมึงละมั้ง
เออ
ก็ลองหันมาดูเราจะได้คุยกันรู้เรื่อง
กูกูเอฟ ซีเขา
ได้ค่ะ สาม
ไม่เหมือนกันสักวัน
เออ
หนึ่งแล้วก็หันมา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ช่วยไป ปล่อยสิ ปล่อยสิ
ทีแรกอยากเห็นหน้า
ปล่อย
แต่พอหันมา
เอามา
ต้องเอาหน้าหนีเลยครับท่านผู้ชม
มา มาสิ
ปล่อยปล่อยฉันนะ
อินทิราเขาเจอรักแท้ชายคนรักของเขาแล้ว
ปล่อยฉันนะ
แต่องค์อัศวินนั้นก็ยังจำคนรักเขาไม่ได้
ทำแรงแล้วทุกคน
และความรักของเขา